ปกติเวลาเรานึกถึงข้าวเราก็มักจะคิดว่าเป็นแค่แป้งใช่ไหมครับ ให้พลังงานแล้วก็จบ แต่เดี๋ยวก่อนครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้าวที่ไม่ธรรมดา ชื่อของเขาคือ ข้าวสังข์หยด เป็นธัญพืชของไทยนี่แหละครับ แต่บอกเลยว่ามันซ่อนพลังบางอย่างเอาไว้ พลังที่เหมือนกับสร้างเกราะป้องกันให้ร่างกายของเราได้แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ทีนี้คำถามที่น่าคิดก็คือ เอ๊ะ แล้วแค่ข้าวเมล็ดสีชมพูพูเล็กๆเนี่ยนะ จะไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายเราได้ยังไงกัน มันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่ข้างในกันแน่ เอาละครับ เรามาไขความลับนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า โอเคครับ ก่อนจะไปเจาะลึกเรื่องคุณประโยชน์เนี่ย เรามาย้อนรอยทำความรู้จักที่มาที่ไปของข้าวชนิดนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับ ว่ามาจากไหนกันแน่ ข้าวสังข์หยดเนี่ยนะครับ เป็นข้าวพื้นเมืองพันธุ์แท้ๆเลย มาจากจังหวัดพัทลุงบ้านเรานี่เองครับ ถือเป็นมรดกทางการเกษตรที่คนใต้เขาสืบทอดกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นเลยนะ แล้วชื่อเขาเนี่ยสังข์หยด ฟังแล้วดูเพราะดีใช่ไหมครับ เคยสงสัยกันไหมว่ามันมาจากไหน คือที่มาของชื่อเนี่ยนะครับ มันมาจากสีของเมล็ดข้าวเลยครับ ที่เป็นสีแดงอมชมพู คนโบราณเขาเลยเปรียบเปรยว่ามันสวยเหมือนกับหยดน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หยดลงมาจากหอยสังมงคล โอ้โห แค่ชื่อก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ความพิเศษยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ รู้ไหมครับว่าข้าวสังข์หยดเนี่ยเขาสร้างประวัติศาสตร์เลยนะ เพราะเป็นข้าวไทยพันธุ์แรกเลยครับ ที่ได้การรับรอง จี ไอ หรือถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือ เป็นตราที่การันตีเลยว่าข้าวสังข์หยดของแท้ คุณภาพดีเนี่ยต้องมาจากจังหวัดพัทลุงเท่านั้น เป็นการรับประกันคุณภาพและเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยครับ เอาล่ะ รู้ที่มาที่ไปกันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ เราจะมาผ่าดูข้างในเมล็ดข้าวเล็กๆ นี้กัน ว่ามันซ่อนขุมทรัพย์ทางโภชนาการอะไรไว้บ้าง โอ้โห พอลิสออกมาแล้วจะเห็นเลยว่ามันอัดแน่นจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่สูงปรี๊ด มีธาตุเหล็ก วิตามิน B ทั้ง บี หนึ่ง บี สาม ใยอาหารก็สูง แล้วก็ยังมีตัวเด็ดอย่างสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าแกมมาโอไรซานอล แถมด้วยวิตามิน E อีก โอ้โห ครบเครื่องมาก เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละตัวเลยครับ เริ่มที่ตัวแรกเลย โปรตีน จุดเด่นของข้าวสังข์หยดคือ มีโปรตีนสูงกว่าข้าวทั่วๆไปที่เรากินกันครับ แล้วโปรตีนมันสำคัญยังไง มันก็คืออิฐของร่างกายเราดีๆ นี่เองครับ ใช้สร้างใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ มันเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างทหาร หรือเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราด้วยครับ ตัวต่อมาคือธาตุเหล็กครับ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะ เพราะมันสำคัญมากในการสร้างเม็ดเลือดแดง ลองนึกภาพเม็ดเลือดแดงเป็นรถบรรทุกออกซิเจนนะครับ ถ้าเรามีรถบรรทุกเยอะ ออกซิเจนก็จะถูกส่งไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ดี เราก็จะรู้สึกสดชื่น มีพลังงาน ไม่เพลีย แล้วก็ช่วยป้องกันภาวะเลือดจางได้ด้วยครับ แล้วก็ยังมีวิตามิน บี ครับ กลุ่มนี้จะเข้ามาช่วยดูแลระบบประสาทของเรา แล้วก็เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยา ช่วยเปลี่ยนอาหารที่เรากินเข้าไปให้กลายเป็นพลังงานทำให้เครื่องยนต์ของร่างกายเราทำงานได้เต็มสูบนั่นเอง แน่นอนครับข้าวกล้องพันธุ์ดีแบบนี้ต้องมีใยอาหารสูงอยู่แล้ว ซึ่งเจ้านี่แหละคือพระเอกตัวจริงของระบบย่อยอาหารเลย ช่วยทำให้ลำไส้เราทำงานดี ขับถ่ายสะดวก สุขภาพลำไส้โดยรวมก็จะดีไปด้วยครับ มาถึงไฮไลท์สำคัญแล้วครับ สิ่งที่ทำให้ข้าวสังข์หยดโดดเด่นมากๆก็คือ สารต้านอนุมูลอิสระครับ โดยเฉพาะสารเฉพาะตัวที่ชื่อว่าแกมมาออไรซานอล เจ้านี่เปรียบเหมือนกับหน่วยรบพิเศษเลยครับ ที่คอยปกป้องเซลล์ในร่างกายเรา จากการโจมตีของอนุมูลอิสระต่างๆ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้โดยตรงเลย โอเค เรารู้แล้วว่าสารอาหารมันแน่นขนาดไหน แต่ก็กลับมาที่คำถามเดิมของเราครับ แล้วสารอาหารทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันทำงานร่วมกันเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราได้ยังไง นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลย ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีสารอาหารอะไรบ้าง แต่อยู่ที่การทำงานร่วมกันของสารอาหารเหล่านี้ต่างหากครับ ที่พอรวมพลังกันแล้ว มันจะกลายเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งมากๆ ให้กับร่างกายเราได้ อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับว่ากลไกมันทำงานกันเป็นทีมเวิร์กยังไง สเต็ปแรกเลย ทีมป้องกัน ก็คือพวกสารต้านอนุมูลอิสระ จะออกไปลาดตระเวนก่อนเลยค่ะ คอยลดการอักเสบ ปกป้องเซลล์ไม่ให้โดนทำร้าย พอแนวหลังปลอดภัยแล้ว สเต็ปที่ สอง ทีมก่อสร้าง ซึ่งก็คือโปรตีนกับธาตุเหล็ก ก็จะเริ่มทำงานครับ สร้างทหาร สร้างอาวุธ หรือก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันกับแอนติบอดีขึ้นมาเตรียมพร้อมรบ สุดท้าย สเต็ปที่ สาม ทีมสนับสนุน อย่างวิตามิน บี กับใยอาหาร ก็จะคอยดูแลฐานทัพครับ ดูแลระบบประสาทกับลำไส้ให้แข็งแรง เพราะสองอย่างนี้คือฐานที่มั่นสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมดเลย เห็นไหมคะว่ามันทำงานกันเป็นระบบจริง ๆ พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วก็คงจะเห็นตรงกันใช่ไหมครับว่า ข้าวสังข์หยดเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าข้าวสวยธรรมดาธรรมดา จริง ๆ แล้วทำไมมันถึงเหมาะที่จะเป็นข้าวที่เราควรมีติดครัวไว้ทุกวัน เรามาดูกันครับ ถ้าจะให้สรุปแบบเห็นภาพชัดๆ เลยนะคะ ก็คือในข้าวถ้วยเดียวเนี่ยเราได้ทั้งการปกป้องเซลล์จากสารต้านอนุมูลอิสระ ได้สร้างกองทัพภูมิคุ้มกันจากโปรตีนและธาตุเหล็ก ได้บำรุงระบบประสาทจากวิตามิน บี แล้วก็ยังได้เสริมความแข็งแรงของระบบย่อยอาหารจากไฟเบอร์กับวิตามิน อี อีก คือมันครบเครื่องจริง ๆ ครับ ดูแลกันแบบครบวงจรไปเลย ดังนั้นข้าวสังข์หยดเลยไม่ได้เป็นแค่ข้าวที่อร่อย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นเหมือนกับเครื่องมือชิ้นสำคัญ ที่ช่วยให้เราดูแลสุขภาพองค์รวมในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นมากๆเลย ทีนี้พอความลับทั้งหมดของข้าวสังข์หยดถูกเปิดเผยออกมาแล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วในมื้ออาหารมื้อต่อไป จะลองให้ข้าวสังข์หยดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในจานดูบ้างดีไหมครับ